คลิปนี้ผมจะมาลองเล่นและลองใช้งานการใช้ปุ่มสัมผัสที่อยู่บนบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง KIT และแจกโค้ดให้ทุกคนได้ลองนำไปทดลองเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานปุ่มสัมผัสหรือ Touchpad ที่อยู่บนบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง KIT เนื่องจากว่าบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นั้นเป็นบอร์ดที่มี pin สำหรับทำ Capacitive Touch ที่สามารถนำมาทำปุ่มสัมผัสได้ ผมก็เลยออกแบบบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง KIT ตัวนี้ให้มีปุ่มสัมผัสจำนวน สี่ ปุ่ม เพื่อที่จะได้ใช้ในการศึกษาและการเรียนรู้การเขียนโค้ดด้วยนะครับสำหรับวงจรในส่วนของปุ่มสัมผัสทั้ง สี่ ปุ่ม ก็จะไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร เป็นเพียงแค่การลาก track ทองแดงออกมาจาก pin ของบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง แล้วที่ปลายของ track ทองแดงก็จะทำเป็น pad ทองแดงไว้เพื่อรองรับการสัมผัสแบบนี้ โดย touchpad หนึ่งหรือ ที พี หนึ่ง จะต่ออยู่กับ pin ดี สิบสาม touchpad สอง หรือ ที พี สอง จะต่ออยู่กับ pin ดี สิบสอง touchpad สาม หรือ ที พี สาม จะต่ออยู่กับ pin ดี สิบสี่ และ touchpad สี่ หรือ ที พี สี่ จะต่ออยู่กับ pin ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับโค้ด Arduino ผมได้แชร์ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไว้ให้ในคำอธิบายคลิป สามารถดาวน์โหลดลงไปไว้บนคอมพิวเตอร์แล้วใช้โปรแกรม Arduino เปิดขึ้นมา โดยโค้ดจะชื่อว่า อี เอส พี สามสิบสอง Touch นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้ผมเขียนไว้ให้ทดสอบใช้งานปุ่มสัมผัสแบบง่ายๆ โดยเมื่อมีการสัมผัสไปที่ปุ่ม ผมจะให้บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ส่งข้อความออกทาง Serial Monitor ว่ามีการกดปุ่มนะครับ ในส่วนของบอร์ดก็ให้ทำการจ่ายไฟเลี้ยงโดยใช้อะแดปเตอร์แปลงไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี จ่ายเข้าไป แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เข้ากับคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการอัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ด โดยคลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module เลือก COM Port ให้ตรง จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เปิดหน้าต่าง Serial Monitor ขึ้นมา เลือก baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย bit per sec เพื่อให้ตรงกับ baud rate ที่บอร์ดส่งออกมานะครับ จากนั้นก็ลองใช้นิ้วมือสัมผัสไปที่ปุ่มสัมผัสแต่ละปุ่มดูนะครับ จะเห็นว่าเมื่อมีการสัมผัสไปที่ปุ่ม บอร์ดจะส่งข้อความออกมาทางหน้าต่าง Serial Monitor ว่าปุ่มนั้นๆโดนสัมผัสนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจการใช้งานปุ่มสัมผัสบนบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง KIT นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ